Finish Car นะครับ วันนี้เรามารีวิว Yamaha NMAX 155 นะครับ ปี 2016 คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับผมเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 28,155 กิโลนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนะ นี่นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ลำดับที่ 1 เลย เรามาชมชุดสีรอบคันกันก่อนนะครับ สีตีไปประมาณ 80% นะครับ เพราะว่ารถเป็นเหมือนทำเป็นรถทัวริ่งนะครับ ก็ต้องมี สีมีถลอกบ้างนะครับ เป็นรถลุยๆนะครับ นี่นะครับ พวกสี ชุดสีรอยถลอกนะครับ ท่อจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราให้ดูรอบคันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของแต่งบ้างนะครับ ก็จากด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัว crash bar นะครับ ก็มีรอยถลอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีชิวสูง ยกสูงมานะครับ แล้วตัว มีบาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ความพิเศษอยู่ที่เบาะเลยนะครับ เป็นเบาะอานม้านะครับ หนาๆนุ่มๆเลยนะครับ ขับทางไกลก็จะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านแหลกท้ายนะครับ ก็จะเป็นงานแข็งแรงนะครับ เลขทะเบียน 8452 นะครับ กรุงเทพนะครับ โช้คแต่งของ YSS นะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นี่นะครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ ชุดข้างไม่ดังนะครับ เงียบนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ลองเปิด ข้างในนะครับ กล่อง U-Box นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่า NMAX นะครับ เป็นรถที่ขับดีมากเลยนะครับ เทโค้งหรือว่าเกาะถนนได้ดีมากเลยนะครับ อัตราเร่งตอนต้นก็ดีมากเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็รีวิวกันพอคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เบอร์โทร 0846785231 นะครับ ผมกบ Finish Car นะครับ ปกติจะขายรถยนต์นะครับ วันนี้มาขายมอเตอร์ไซค์ นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 0846785231 ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายครับ